วันนี้เราจะมาทำเมนูไข่คั่วพริกเกลือ ไข่สี่ฟอง แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีพริกแดงจินดาไม่มีแล้วก็พริกใหญ่ๆกระเทียมแล้วก็ ต้นหอมนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุง ตามนี้ เดี๋ยวเราจะเริ่มมาทำกันแล้วนะคะ นี่เราก็จะผัดกระเทียมให้เหลืองก่อนนะคะ อันดับแรก กระทะนี่ก็หมุนดีจังเลยเนาะ อันนี้ทำตามสูตรของตัวเองนะ ไม่ได้ตายตัวนะคะ กระเทียมของเราก็เริ่มจะเหลืองแล้ว อย่าให้มันไหม้นะคะ เดี๋ยวมันจะไม่อร่อย แล้วเราก็จะต้องตักออกไว้ก่อน จากนั้นเราก็น่าจะเทไข่ลงไปเลย เทียมไหม้หมดแล้ว กระทะเราก็หมุนดีเนาะ พอเรามือนึงถือโทรศัพท์ คือเป็นการเริ่มต้นของมือใหม่สมัครเล่นอะเนาะ ลอง เดี๋ยวจะหาวิธีทำ ที่ดีกว่านี้นะจ๊ะ ไข่เรากำลังได้ที่แล้วนะ เราก็จะใส่กระเทียมลงไป ปึ๊บ ใส่พริก พริกเราเหมือนเยอะยังไงก็ไม่รู้อะ เราไม่กล้าใส่หมดหรอก เดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไป แล้วเราก็จะปรุงนะ น้ำตาล ปึ๊บ ไข่ติดเกลือก็ต้องมีเกลือสิเนาะ นี่อะไร รสดีเหรอ นี่อะไร โอ้ ชูรส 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 ใส่ไปเลย กระทะฉัน เป็นไงล่ะ เป็นตาแซ่บแท้ เป็นไง ไข่คั่วพริกเกลือของเราน่ากินไหมคะ ไก่อบของเราก็ดูสวยงาม รออีกนิดหน่อยก็จะได้กินแล้ว นี่เรามีนึ่งข้าวเหนียวด้วยนะ นี่เรามีข้าวเหนียวด้วยนะ นี่คือข้าวเหนียวของเรา รอสักครู่ มีข้าวสวย มีข้าวเหนียว แล้วก็มี ไก่อบ ไข่กับไก่มันก็ต้องมาคู่กันน่ะนะคะ เบลล่า ปิ้วปิ้ว